สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน มาพบกับผมกล้วยนกด่างพัทลุงฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ พูดถึงเรื่อง พัฒนาการของลูกนกนะครับ ของลูกนกแก้มขาวนะครับ ก็จากประสบการณ์ที่ที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกสีดำที่เป็นที่เป็นนกแก้มขาวก็ ก็ที่ผ่านมือผมก็ไม่ไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับ ก็จากการเลี้ยงสังเกตสังเกต การพัฒนาการของลูกนกนะครับ ดู ดูดูแล้วก็มี สามสี่ ประเภทนะครับ เล่าให้ฟังว่า พูดถึงพัฒนาการลูกนกนะครับ พูดถึงพัฒนาการลูกนกว่า ก็เช่นว่าประเภทที่หนึ่งอ่ะเล่าเล่าให้พี่น้องฟังว่าประเภทที่หนึ่งก็นกบางตัว ลูกใบ้นะครับ เปิดเพลงตั้งแต่เล็กๆอ่า แต่ว่าโตขึ้นโตขึ้นก็ บางตัวก็ก็เป็นเป็นนกที่ ไม่เก่ง คือไม่ไม่ร้องเล่นในราว ไม่ได้เป็นนกฝูงนะครับ แข่งไม่ได้นะครับ เอาไว้ ร้องใจขาบ้าน แต่ว่าก็ไม่ได้เสียเปล่านะครับ ก็เอาไว้ฟังเล่น อ่าแล้วก็ถ้าเป็นประเภทที่สองก็เจอนกบางประเภท ตอนเล็กๆร้องช้าครับ เปิดเพลงช้า เปิดเพลงประมาณ สามถึงหก เดือน เพิ่งเปิดเพลง แต่บางตัวบางตัวก็พอนกประเภทนี้นกประเภทนี้นะครับ พอถ่ายขนแล้วเป็นนกหนุ่มแล้วมีคึกคึกหรือว่า นกมัน อาดภาษาใต้บอกนกมันอาร์ตแล้วนกมันอาร์ตแล้วอ่านกมันอาร์ตแล้ว โตขึ้นก็เป็นนกแข่งได้เลยนะครับ บางตัว อ่าอันนี้ประเภทที่สอง ประเภทที่สามที่ที่ที่มีประสบการณ์พบเห็นนะครับ นกนกบางตัว ร้องตั้งแต่เล็กๆอ่าร้องตั้งแต่แก้มขาวโตขึ้นก็เป็นนกเก่ง อ่าแข่งได้นะอันนี้เป็นประเภทที่สาม ซึ่งประเภทนี้มีน้อยนะมีน้อย เพราะว่านกบางนกบางตัวมันเปิดเพลงเร็วก็จริง แต่ว่าสายเลือดเขาไม่ใช่นกแข่งก็เป็นนกเพลง ก็เป็นนกที่เกิดมาเพื่อ ทำเพลงไม่ได้ไม่ได้ เพื่อทำเพลงไว้ฟังไม่ไม่ได้ ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นตัวเก่งในราวแข่งอ่าอันนี้ประเภทที่สามประเภทที่สี่ก็บางตัวก็ ตอนเล็กๆพัฒนาการช้าไม่ค่อยบ่นเปิดเพลงช้าโตขึ้น ก็ ไม่เป็นนกเก่ง แข่งราวไม่ได้และไม่สู้ไม่สู้นกอ่าก็ที่ที่ที่มีประสบการณ์แล้วก็แยกแยะแยกแยกอืม แยกได้ว่ามีมีอยู่สี่กลุ่มนะครับหนึ่งก็คืออ่าตอนเล็ก เปิดเพลงเร็วโตขึ้นไม่เก่งอ่าสองอ่าตอนเล็กเปิดเพลงช้าแต่โตขึ้นเป็นนกเก่งนะครับอ่าประเภทที่สามตอนเล็ก เปิดเพลงเร็วแต่โตขึ้นเป็นนกเก่ง อันนี้สามนะครับ สี่คือ ตอนเล็กเปิดเพลงช้าโตขึ้นเป็นนกไม่เก่ง ซึ่ง ทำไมถึงได้ได้ได้นำเสนอในในประเด็นนี้ เพราะว่ามีน้องๆหรือว่าเพื่อนๆหลายคนที่ที่เข้ามามาในตลาดนกใหม่ๆ บางครั้งเรารอไปตัดสินนกตั้งแต่นกอายุน้อยๆ ซึ่งจริงๆแล้วนกเขาแข่งกันตอนนกโตครับ นกที่แข่งในราวนี่คือเราแข่งกันตอนนกโต ซึ่ง ผมมองว่ามันมัน มันเป็นเรื่องที่ที่ที่เราเราจะจะจะหยิบจับเอาตรงไหนมากกว่านะครับ ถ้าถ้าคนที่อยากอยากอยากได้นกสายแข่ง อยากผลิตนกสายแข่ง ก็ต้องดูเชื้อสายนกเหล่านกเป็นหลักว่านกนกสายนี้ชุดนี้เป็นนกสายแข่งไหมเขา พ่อพ่อเขาหรือพี่เขามีผลงานในสนามแข่งไหม ซึ่งถ้าได้นกประเภทนี้มาทำสายมาเพาะพันธุ์หรือว่ามาเลี้ยงเล่นเนี่ย ก็โอกาสที่จะผลิตนก ให้ร้องเล่นในราวได้อ่าอันนี้เล่าให้ฟัง แต่นกบางสาย ไอ คิว ดี ก็จริง แต่ว่าถ้าเราเช็คเหล่าเช็คกอแล้วก็อาจจะไม่ได้เก่งในราวเล่น ไม่ในราวแข่งก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เราเราสังเกตกันนะครับ ก็การที่เราไปเห็นลูกนกอ่าสมมติว่านก อ่านกเผือกบางตัวเปิดเพลงตั้งแต่สองเดือนครึ่งสามเดือน เราก็ ยังไม่มีหลักประกันว่านกตัวนี้โตขึ้นจะเป็นนกเก่ง เว้นแต่ว่าเราได้ตรวจสอบเช็คสายแล้วว่าสายก็เป็น พ่อเขาพี่ รุ่นรุ่นรุ่นเหล่าของเขาเป็นนกแข่งในราวเป็นนกเป็นนกแข่งตัวเก่งในราวนะครับ ซึ่งที่ที่ได้นำเรื่องนี้มาคุยให้ฟังเพราะว่านกส่วนใหญ่ที่เราเลี้ยงนกดำกันเนี่ย ในนกร้อยตัวเนี่ยจากที่ผมสังเกตไม่ถึงยี่สิบตัวหรอกครับที่เป็นเป็นนกแข่งตัวเก่ง อีกประมาณแปดสิบตัวต้องเฝ้าบ้านอยู่ชายคาบ้านนะครับ เพราะว่าเขาเพียงแต่ร้องดีอ่าสำนวนได้เบิ้ลสองเบิ้ลสามแต่ว่าเขาไม่เล่นราวครับ ถ้าไม่เล่นราวเนี่ยก็ไม่ตอบโจทย์สายแข่งนะครับ ก็เลยอยากอยากอยากเล่าให้ฟังว่าเราต้องดูว่าถ้าเราเก็บนกอ่าเก็บนกอาจจะเพื่อฟังเล่นเพื่อร้องเล่นเพื่อไปกินน้ำชาหรือเพื่อ อ่าเอาไปแข่ง คือนกต้องไปไปเป็นนกฝูง เมื่อไปเจอนกตัวอื่นมันต้องร้องอ่า อ่าเมื่อไปอยู่ในราวนกหลายตัวเนี่ยมันต้องร้อง นกประเภทนี้เราก็ต้องเลือกที่ นกที่เหล่าของเขาสามารถแข่งได้ อ่าแต่สำหรับคนที่จะเลี้ยงเล่น ไว้เฝ้าบ้านอย่างเดียว อันนี้ไม่ไม่ออกไม่เอาออกไปไหนก็เน้นที่ที่ ไอ คิว ดี เป็นหลักจะได้ทำสำนวนดีๆสำนวนเพราะๆเอาไว้ฟังเล่น แต่อันนี้คือคือที่ที่ไม่ใช่สายแข่งนะครับ แต่ว่าก็จะมีบางประเภทที่ว่า ไอ คิว ดี ไอ คิว ดี ทำเพลงไว้ดีๆสำนวนดีๆ แล้วก็สามารถไปแข่งได้ อันนี้ก็ ถือถือว่าถือว่าครบเครื่องอ่าอันนี้ครบเครื่อง แล้วก็จะมีประเภทหนึ่งที่ว่า อ่าตั้งนกแฟนซีด้วยนกเผือกบางสายก็ร้องไม่เป็นนะครับ บางตัวบางสายร้องไม่เป็น บางตัวก็ไม่ค่อยร้อง มันอยู่ในอาการไม่คึกคัก เพราะมองว่า ผมเข้าใจว่ามันเป็นมันเป็นยีนด้อยนะครับ ซึ่งโอกาสที่ ที่จะจ่ายลูกออกมาไม่ร้องหรือร้องไม่เป็นหรือไม่ค่อยร้อง ก็เกิดขึ้นได้นะก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งเราก็ พยายามพยายามเก็บสายพันธุ์ที่ที่เราเขามีผลงานในสนามแข่งมันจะได้ แข่งได้อ่าเอาไว้ฟังเล่นได้ แต่ว่าก็อยู่ในขั้นตอนการพัฒนากันนะครับ เราก็เหมือนกับว่าถ้าถ้าต้องการนกที่ร้องเราก็ต้องเติมเลือดป่าอยู่เป็นเป็นระยะระยะคำว่าเลือดป่าก็หมายความว่า อืมเอาต้นเหล่าที่เป็นนกแข่งตัวเก่งที่ร้องมากร้องถี่ร้องเบิ้ลเนี่ยแหละครับ มามาเติมสายให้กับนกเผือกเพื่อเพิ่ม เพิ่มความแข็งแข็งแข็งแกร่งในสายเลือด เพิ่มความคึกคักในสายเลือด นกบางตัวมันร้องตอนที่เจ้าของก็ถ่ายคลิปนั่นแหละครับ วันหนึ่งมันอาจจะร้องสักสี่ห้าครั้ง มันแต่อาจจะมีบางตัวที่มันร้องทั้งวัน ซึ่งนกตัวนี้ พี่น้องอาจจะไม่รู้เลยว่ามัน คุณสมบัติคุณภาพเป็นยังไง เพราะว่าตอนที่สื่อสารกันในโซเชียลเราเห็นเฉพาะคลิปตอนที่มันเป็นไฮไลท์ของนก แต่ว่านกบางสายมันร้อง เป็นบางครั้งบางคราวในรอบหนึ่งวัน แต่นกบางสายมันร้องทั้งวันอันนี้พี่น้องก็ต้องเช็คกันเอาเองนะครับ ว่าจะเลือกนกประเภทไหน และเหล่าไหนที่มาต่อยอดมาพัฒนาสายนะครับ แต่แนวทางที่ผมจะไปก็เล่าให้พี่น้องฟังว่า ผมอยากผลิตนกที่หนึ่งคือร้องเล่นสองคือ ไอ คิว ดี สามคือโครงสร้างใหญ่ สี่คือเสียงดังห้าคือร้องทั้งวัน เพราะว่าที่ผมเน้นว่าทำไมต้องเป็นเสียงดัง เพราะว่าโดยโดยธรรมดาเนี่ย นกเผือกมันจะร้องไม่ค่อยเสียงดังหรอกครับในตลาดนกที่ที่ทำทำกัน หรือว่าผมไม่รู้ ก็ไม่แน่ใจ แต่เท่าที่ผมดูผมว่านกเผือกไม่ใช่นกที่ร้องเสียงดัง ซึ่งถ้าใครทำนกเสียงดังได้ ผมว่าเขาจะต่อยอดไปทำนก ที่เพื่อการแข่งขันดาวรุ่ง เพื่อแข่งขันเสียงทองได้ ซึ่งมันก็ทำยาก แต่การที่ทำยากเนี่ยแหละครับ มันเป็นเรื่องที่ท้าทาย ท้าทายความสามารถ ถ้าเราทำได้เนี่ย เราก็จะมีความภูมิใจ มีความภูมิใจและมีแล้วก็เราจะผลิตนกที่แตกต่างจากฟาร์มอื่นได้ โดยที่ว่าแต่แต่ผมจะเน้นทำลูกร้อยนะครับ ผมไม่ได้เน้นลูกผสม อันอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ผมผมถือว่าผมผมไปในแนวทางที่ผมมีองค์ความรู้อ่าในแนวทางที่ผมถนัดดีกว่า เพราะว่าผมมองว่า อืมถ้าถ้าเราทำให้ดีจริงทำให้มันมีคุณภาพ ยังไงนกเข้าไปได้ นกกรงหัวจุกเข้าไปได้ เพราะว่าพี่น้องหลายคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นกระแส ผมก็ยอมรับว่ามันเป็นกระแสนะครับ แต่ว่าจะมองข้ามไปไม่ได้ว่ามันก็คือวิถีชีวิตของของคนไทยด้วยที่เราเลี้ยงนกกรงหัวจุกกันมานาน แล้วก็ยังมีน้องๆหนูๆรุ่นใหม่เข้ามาในวงการนกกรงนกกรงหัวจุกอยู่เรื่อยๆนะครับ อืมผมผมมองว่าผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดีเราจะได้มี อ่ามีกิจกรรมทำมีกิจกรรมทำก็โดยโดยที่ผมมองโดยโดยภาพหลักโดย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 ข้อข้อมูลหลักที่ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนเข้ามาในตลาดแฟนซีต้นทุนอาจจะเป็นเรื่องของความชอบอ่าชอบนกกรงหัวจุกชอบเสียงร้องหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ แต่ด้วยด้วยเหตุปัจจัยหนึ่งก็มองว่าอืมสามารถที่จะประกอบอาชีพสามารถที่จะเพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกเป็นอาชีพเสริมได้อ่าก็มองเห็นช่องทางการทำธุรกิจก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าเรามีตลาดไม่ว่าจะเป็นในตลาดประเทศไทยเองหรือว่าประเทศเพื่อนบ้าน แต่ว่า คือคืออยากอยากนำเสนอว่าว่าพี่น้องเราที่ทำมาเนี่ยถ้าเราต้องการรักษารักษาอ่า ความต้องการของตลาดอ่าต้อง คือผมมองว่าให้เราเน้น ผลิต นกหรือว่าสินค้าของเราให้มีคุณภาพเราจะได้ประคับประคองราคาไว้ได้ซึ่ง ซึ่งผมมองว่าถ้าเราทำของดีมีคุณภาพยังไงตลาดนกกรงหัวจุกก็ไม่ตาย ถ้าทำนกร้องยังไงก็ไปได้แต่ถ้าทำนกไม่ร้องไม่รู้จะหลอกขายเขายังไง อันนี้ฝากฝากพี่น้องไว้นะครับว่าอืม ว่าเรามาช่วยกันช่วยกัน ในในการผลิตนกเลี้ยงนกให้มีคุณภาพเพื่อที่จะ นำนำสู่นำสู่ตลาดตลาดนกซึ่งเราเราจะได้เลี้ยงเล่นกันนานๆนะครับ ผมมองว่ามันมันมันเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีที่ที่เราได้ หนึ่งคือเราได้ทำกิจกรรมเราได้สองคือเราได้มีอาชีพเสริมอ่ะ อันนี้เรื่องอาชีพเสริมเดี๋ยวค่อยล้วงลึกค่อยเลี้ยงล้วงลึก อ่าโอกาสโอกาสหน้านะครับแต่ว่าฝากไว้ว่าอืมก็ พี่พี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็ก็มีอะไรก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับเล่าสู่กันฟังมีอะไรสอบถามได้ที่ที่สามารถปรึกษาให้คำแนะนำได้ ก็ยินดีครับ อืมฝากไว้เป็นแนวทางกับน้องๆหน้าใหม่นะครับว่าเพื่อเพื่อเป็นแนวทางการเลือกการซื้อวัตถุดิบที่ที่มาพัฒนาต่อยอดในการหนึ่งคือเลี้ยงเล่นสองคือเพาะพันธุ์นะครับ ก็ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากติดตามกล้วยนกด่างพัทลุงฟาร์มด้วยครับสวัสดีครับ